สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องเครื่องมือ AI นะครับที่แบบกำลังมาแรงเลย เรื่องทำงานอัตโนมัติ โดยเฉพาะความสามารถใหม่ๆ ที่ให้ AI คุมคอมพิวเตอร์ได้เลย ซึ่ง Claude จาก Anthropic เนี่ยเพิ่งโชว์ให้ดู แล้วเราก็จะเอามาเทียบกับคู่แข่งอย่าง OpenAI Operator ด้วยครับ
ค่ะ น่าสนใจมากเลยค่ะ ช่วงนี้เรื่อง AI ควบคุมคอมพิวเตอร์
ใช่ครับ เรามีข้อมูลมาหลายอย่างเลย ทั้ง demo วิดีโอของ Anthropic เอง มีบทความเทียบฟีเจอร์
อ๋อ จาก Toolslash กับ Zapier ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีใน Reddit ก็มีคุยกันเรื่องทางเลือก Open Source ด้วยนะ
อืม
แล้วก็มีมุมมองจากฝั่งไทยด้วยครับ เรื่อง SWOT เรื่องความน่าเชื่อถือข้อมูล การทำงานในอนาคตอะไรพวกเนี้ย
ค่ะค่ะ ครบเลย
เป้าหมายเราก็คืออยากทำความเข้าใจเหรอครับว่า AI พวกนี้มันทำงานยังไง ต่างกันตรงไหน เอาไปใช้จริงได้แค่ไหน แล้วมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับเครื่องมือที่เราใช้กันนี่
ค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
เริ่มที่วิดีโอของ Claude ก่อนเลยไหมครับ ที่เป็นเคสกรอกฟอร์มลูกค้า NS Equipment Co
อ๋อ ได้เลยค่ะ ที่ข้อมูลมันกระจัดกระจายใช่ไหมคะ ทั้งใน Spreadsheet ทั้งใน CRM
ใช่เลยครับ ดูแล้วแบบโห Claude มันเก่งมากนะ
ค่ะ มันเหมือนเห็นหน้าจอเลยนะคะ รู้ว่าข้อมูลตรงนี้ไม่มีในชีตก็สลับไปหาใน CRM เอง ดึงข้อมูลมาแล้วก็กรอกฟอร์มให้เสร็จ กดส่งให้อีก
สุดยอดเลย ลดงานที่แบบน่าเบื่อเบื่อๆซ้ำๆไปได้เยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะค่ะ ศักยภาพตรงนี้ชัดเจนมาก เรื่อง Drudge Work เนี่ย แนววิเขาบอกแค่เวอร์ชันเริ่มต้นนะคะ ที่ปล่อยผ่าน API อนาคตน่าจะเก่งกว่านี้อีกเยอะเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ แล้วทีนี้พอมาเทียบกับ OpenAI Operator ล่ะครับ เห็นมีบทความเทียบกันอยู่
ค่ะ ค่ะ มีจาก2 slash เทียบไว้ค่อนข้างชัดเจนเลย คือทั้งคู่เนี่ยก็ช่วยเรื่องประสิทธิภาพการทำงานเหมือนกัน แต่จะเน้นคนละอย่างกันนิดหนึ่ง
ต่างกันยังไงบ้างครับ พอจะสรุปสั้นๆได้ไหม
ได้ค่ะ ถ้าแบบเร็วๆนะคะOperator เนี่ยจุดแข็งเลยคือเรื่องทำงานอัตโนมัติ จัดการข้อมูล มีหน้าเว็บให้ใช้เลย ใช้ง่าย ไม่ต้องเขียนโค้ดเก่งก็ได้ค่ะ
อ๋อ เหมาะกับคนทั่วไปหน่อย
ใช่ค่ะ แต่ข้อเสียก็คือราคาสูงนิดนึง เริ่มที่ 200 ดอลลาร์ต่อเดือน แล้วก็อาจจะไม่ได้คุยเก่งเท่า Claude
อืม แล้ว Claude ล่ะครับ
Claude นี่จะเด่นเรื่องภาษาเลยค่ะ การสนทนา การช่วยคิดงานสร้างสรรค์ แล้วก็เชื่อมต่อผ่าน API เป็นหลัก ซึ่งอาจจะต้องมีความรู้เทคนิคนิดหน่อยในการใช้งาน
ราคาไม่เปิดเผยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีหน้าตาสำเร็จรูป เพื่องานอัตโนมัติโดยตรงเหมือน Operator
เหมือนต้องเลือกว่าจะเอาใช้ง่ายแต่แพง หรือยืดหยุ่นแต่ต้องทำเองหน่อย
ประมาณนั้นเลยค่ะ ถ้ามองภาพรวม Operator อาจจะเหมาะกับธุรกิจสตาร์ทอัพที่อยากได้ระบบอัตโนมัติเร็วๆ ส่วน Claude ก็จะเหมาะกับสายคอนเทนต์ นักเขียน นักพัฒนา ที่อยากได้พลังด้านภาษาไปใช้ต่อยอด
เข้าใจครับ แต่ก็มีคนหาทางเลือกที่ ประหยัดกว่านั้นด้วยใช่ไหมครับ เห็นว่าใน Reddit มีคนทำ Open Source ขึ้นมา
ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้น่าสนใจมาก ชื่อ MCP Server เขาใช้เทคโนโลยี VNC ค่ะ เหมือนรีโมทหน้าจอคอมนี่แหละ เชื่อมตัว Claude Desktop App หรือ LLM อื่น ๆ กับ macOS ได้เลย
โห ทำได้ขนาดนั้นเลย
ค่ะ แค่เปิด Screen Sharing บน Mac ไม่ต้องลงโปรแกรมอะไรเพิ่มเลย
แล้วค่าใช้จ่ายล่ะครับ
ถ้ามี Claude Pro อยู่แล้วก็อาจจะเสียเพิ่มนิดหน่อย รวม ๆ อาจจะแค่ราวๆ 20 ดอลลาร์ต่อเดือน เทียบกับ 200 ของ Operator ก็ต่างกันเยอะค่ะ
โอ้โห นี่มันพลังของชุมชน Open Source จริง ๆ นะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แต่ก็แน่นอนว่าต้องแลกมากับการตั้งค่าที่อาจจะซับซ้อนกว่านิดนึง ต้องมีความรู้ทางเทคนิคบ้าง
ซึ่งก็กลับไปที่ประเด็นเดิมว่า การใช้ API หรือเครื่องมือแบบเนี้ยบางทีก็ต้องมีskill เฉพาะทางเหมือนกัน
ถูกต้องเลยค่ะ
พอมีทางเลือกเยอะแยะแบบนี้ ทั้งแบบใช้ง่ายแบบ API แบบ Open Source การจะเลือกหรือแม้แต่จะเชื่อข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องมือพวกนี้ก็ต้องคิดดีๆเหมือนกันนะครับ
แน่นอนค่ะ ตรงนี้หลักการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนี่สำคัญมากเลย อย่างที่แหล่งข้อมูลไทยพูดถึงคล้ายๆ แนวทางของวิกิพีเดียนะคะ ต้องดูว่าใครทำ ใครปล่อยข้อมูล น่าเชื่อถือไหม ตรวจสอบได้หรือเปล่า เป็นข้อมูลดิบหรือผ่านการวิเคราะห์มาแล้ว
ต้องใช้วิจารณญาณเยอะเลยนะครับยุคนี้
ใช่ค่ะ ยิ่งกับเรื่อง AI นี่ข้อมูลมาเร็วมาก
ซึ่งการที่ Claude ทำอะไรแบบนี้ได้เนี่ย มันก็สะท้อนว่าเทคโนโลยีมันไม่หยุดนิ่งจริง ๆ นะครับ อย่างที่สสวทว่าไว้เลย มันขับเคลื่อนด้วยความต้องการแก้ปัญหาความสะดวกสบาย
ใช่ค่ะ แล้วมันก็โยงไปถึงเรื่องความท้าทายในการทำงานยุคใหม่ด้วยที่บทความ AI Gen พูดถึง คือ AI มันช่วยลดงานล้นมือ work overload ได้ก็จริง แต่มันก็อาจจะสร้างความท้าทายใหม่ๆ เกี่ยวกับเส้นทางอาชีพ career path ของเราได้เหมือนกัน
หมายถึงว่าทักษะที่เคยสำคัญอาจจะไม่จำเป็นแล้ว หรือต้องปรับตัวยังไงล่ะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ AI มันอาจจะไม่ได้แค่ทำงานซ้ำๆแทนเราแล้ว แต่อาจจะทำงานที่ซับซ้อนขึ้นได้เรื่อยๆ ทักษะที่เราต้องมีก็อาจจะเปลี่ยนไป
อืม น่าคิดครับ สรุปสั้นๆก็คือ Claude เก่งภาษา สร้างสรรค์ มีฟีเจอร์คุมคอมที่น่าจับตา
ค่ะ ส่วน Operator เน้น Automation ใช้ง่ายแต่แพงกว่า
แล้วก็มีทางเลือก Open Source เป็นตัวเสริม การเลือกใช้ก็ต้องดูดีๆ เหมือนทำ SWOT เลย
และที่สำคัญคือต้องประเมินข้อมูลต่างๆ อย่างรอบคอบด้วยนะคะ
ครับผม
ทีนี้มีคำถามสุดท้ายที่อยากชวนคิดต่อนะคะ คือถ้า AI มันใช้คอมแทนเราได้จริง ๆ แล้วแพร่หลายมากๆ เนี่ย มันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแค่วิธีที่เราทำงานนะคะ แต่อาจจะเปลี่ยนไปถึงธรรมชาติของทักษะที่มีค่าในตลาดแรงงานเลยหรือเปล่า
โห นั่นสินะครับ
ค่ะ อะไรคือสิ่งที่เราควรจะเรียนรู้หรือปรับตัวเพื่อรับมือกับเรื่องนี้ อันนี้น่าจะต้องติดตามกันยาวๆเลยค่ะ